ครับวาระที่ 1 พิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปีผู้ถือหุ้นครั้งที่ 42 นะครับ ของปีที่แล้ว ไม่ทราบว่าท่าน ผู้ถือหุ้นท่านใด มีคำถาม หรือข้อสงสัยอะไรไหมครับ อ๋ออันนี้เดี๋ยวฮะผมลืมไป วิธีการโหวตยกเว้นเฉพาะ วาระเลือกกรรมการนะฮะผมจะถามไปว่า ผู้ถือหุ้นท่านใด ไม่เห็นด้วยหรือไม่ประสงค์ที่จะลงคะแนนเสียงขอให้ยกมือขึ้นนะครับ ถ้า เราก็จะเอาคะแนนเอาจำนวนผู้ถือหุ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยมาแล้วก็มาหัก ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับผู้ที่ ไม่ประสงค์ที่จะลงคะแนนนะครับออกไปอีกทีนะครับ ครับวาระที่ 1 เรื่อง รับรองรายงานการประชุมไม่ทราบมีปัญหามีคำถามอะไรไหมครับ ครับถ้าไม่มีผมขอให้ท่านผู้ถือท่านใดที่ ไม่ประสงค์ที่จะลงคะแนนหรือไม่เห็นด้วยนะฮะขอให้ยกมือครับ ครับไม่มีนะครับ ครับวาระที่ 1นะครับ ก็ถือว่าท่านผู้ถือหุ้น อนุมัติรับรองนะฮะ 231,272,760 เสียงนะครับไม่รับรอง0นะงดออกเสียง0ครับ